ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับผมจะพามาแก้ไขปัญหานะครับ ปัญหาหนึ่งนะของรถรุ่น ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ คันนี้นะครับ ปัญหานะครับก็คือเราสตาร์ทแล้วนะครับรถไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติด โดย รถคันนี้นะครับได้ผ่านการ ตรวจเช็คนะครับค้นหาจุดเสียมาแล้วนะครับแต่ปรากฏว่า ยังหาไม่เจอนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาทำการ ค้นหาต่อนะครับ ว่าสาเหตุที่มันสตาร์ทไม่ติด นั้นเกิดจากอะไร นะครับ ก็ อาการที่สังเกตได้นะครับ ก็คือ ไฟรูปเครื่องยนต์นะครับ ไม่โชว์บนเรือนไมล์นะครับไฟแสดงสถานะของเครื่องยนต์นั้นไม่โชว์บนเรือนไมล์นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับไม่โชว์นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูอาการของคันนี้กันนะครับ เป็นอย่างไรนะ เปิดสวิตช์นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ไฟรูปเครื่องยนต์ตรงนี้จะไม่ติดนะครับ เห็นไหม เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไฟรูปเครื่องยนต์ไม่ติดนะครับ ส่วนสวิตช์ off run นั้นใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะปิดแล้วก็เปิดนะฮะ ปิดก่อนนะครับ ปิดนะฮะ กดเปิดครับ เห็นไหม ไฟสถานะเอ่อความร้อนของเครื่องยนต์ยังทำงานอยู่นะครับ อ่า แล้วก็ สตาร์ทไม่ติดนะครับผมจะกดสตาร์ทนะครับ อ่า นี่ครับสตาร์ทไม่ติดครับ แล้วก็ ตัวปั๊มติ๊กเองจะไม่ทำงานนะครับอ่าเดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มค้นหากันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะครับจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะเช็คให้ดูนะ ผมจะใช้หลอดไฟนะครับใช้หลอดไฟในการเช็คนะครับเพื่อให้เห็นว่า ปั๊มติ๊กนั้นทำงานหรือไม่ทำงานฮะ ถ้าหลอดไฟติดนะครับเมื่อหลังจากที่เราเปิดสวิตช์กุญแจแล้วแสดงว่าปั๊มติ๊กทำงานนะครับ แต่ถ้าไม่ติดแสดงว่าปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะครับ ต่อสายออกมานะครับ มองเห็นไหม น่าจะเห็นแหละ เอาให้เห็นอุปกรณ์ดีกว่าไม่ต้องเห็นผมหรอกเนาะ <laughs> หน้าตาไม่หล่อ นี้นะครับ สายปั๊มติ๊กนะครับก็จะเป็น สีขาวแถบดำกับสีน้ำตาลนะครับขาวแถบดำเป็นบวกน้ำตาลเป็นลบนะครับ อืม ดูนะฮะ ผมก็จะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจครับ เปิดยากเกิน เปิดครับ นะ ไฟไม่ติดนะครับ นะ บีบแตรครับ อ่าบีบแตรได้นะครับปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะฮะ แล้วก็ไฟแสดงสถานะของเครื่องยนต์นั้นไม่ติดนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของ กล่อง ด็อกเตอร์ เอ พี ไอ นะครับในการตรวจหาโค้ด ว่าอะไรเสียนะครับ เริ่มครับถ้าเปิดสวิตช์เลย connect ก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ เสียงรถดังมากนะครับก็ เข้าโหมดเลยนะครับ K-Line Honda นะฮะ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เอา ซี บี อาร์ กันแล้วกัน ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วนะฮะ อ่าดูดูรหัสผิดปกติก่อนนะครับ ไม่มีนะครับไม่ติดโค้ดใดๆนะฮะ เดี๋ยวออกไปดูค่าพารามิเตอร์นะครับ นะ ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะลองบิดคันเร่งดูนะฮะ ดูว่าค่าพารามิเตอร์จะขึ้นหรือเปล่าอ่าขยับปกตินะครับ แสดงว่ากล่อง อี ซี ยู ก็ทำงานปกติอยู่นะครับ แต่ ไฟแสดงสถานะของเครื่องยนต์นะครับไม่ติดนะครับ รถไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่จะเช็คก็คือ ฟิวส์ก่อนนะครับ สิ่งที่จะเช็คก็คือฟิวส์นะฮะ ฟิวส์ที่จะเช็คก็คือฟิวส์เอ่อนี่ฮะ สิบ เอ ไอ จี เอ็น เอฟ ไอ อี ซี ยู นะครับตัวบนของฝั่งนี้นะครับ จะเช็คก่อนว่าขาดหรือเปล่าฮะ ใครจะถอดออกมาดูก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้มิเตอร์วัดเลยนะฮะ มิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับตัวนี้ ใช้แบบฟังเสียงเอา ได้ยินเสียงหรือเปล่า อ่านี่นะครับ ถ้ามันฟิวส์ไม่ขาดมันจะต้องมีเสียงดัง นะครับ จิ้มดู ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ตัวต่อไปก็ไม่ขาดเหมือนกันนะครับ ไม่ขาดอีกเหมือนกัน ผมปิดสวิตช์กุญแจแล้วนะครับ ก่อนจะเช็คต้องปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ เดี๋ยวมิเตอร์พังนะฮะ ต่อไปครับ ทั้งสองด้านเลย ฟิวส์หลักนะครับ ไม่ขาดเหมือนกัน ไม่ขาดเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ขาด ก็ไม่ขาดนะครับ อ่า หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าอันนี้มันตัวอะไรนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นไดโอดนะครับ ใช้สำหรับสตาร์ทมือนะฮะ มีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ อันเนี้ย อ่า ในส่วนนี้ผ่านนะครับ ในส่วนนี้ผ่าน ไม่มีอะไรเสีย ไม่มีอะไรขาดนะครับ ต่อไป ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะฮะ ถอยรถลงดีกว่านะครับ อ่า ผมก็ได้ทำการถอดรื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ อ่า เดี๋ยวจะมาเช็คที่สวิตช์กุญแจกันก่อนนะครับ เช็คไฟที่สวิตช์กุญแจนะฮะ ทั้งสามเส้นนี้นะครับ เนี่ยสวิตช์กุญแจนะครับ สายสวิตช์กุญแจมี สามเส้นนะครับ มีสีดำ เอ่อ ในตัวสวิตช์กุญแจมีสีดำ ดำแถบขาวนะครับ แต่สายที่เข้าเป็นดำแถบเหลืองนะครับ แล้วก็มีสายสีแดงแถบขาว แล้วก็สีชมพูนะครับ วัดไฟก่อนนะครับ ว่ามีไฟหรือเปล่านะฮะ ไฟเข้าไฟออกนะครับ เอ่อกาวจับไหนดีกาว ผมเอากาวลงขั้วแบตนะฮะ แบตขั้วลบนะครับ อ่า มาดูครับสายสี ตอนนี้ยังไม่เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ สายสีดำก่อน ไม่มีไฟนะ สายสีชมพู ไม่มีไฟ สายสีแดง มีไฟนะครับ อันนี้ขาเข้านะครับ ขาเข้าฝั่งทางชุดสายไฟมีนนะครับ ฝั่งนี้เป็นสายสวิตช์กุญแจนะครับ ต่อไปนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจก่อน อืม เปิดสวิตช์กุญแจแล้วนะครับ วัดไฟขาออกนะครับ ออกก็จะมีสีดำ ออก สิบเอ็ด โวลต์นะครับ สีชมพู ออก สิบเอ็ด โวลต์เหมือนกันนะครับ แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าไฟเส้นสีชมพูออก สิบเอ็ด โวลต์แบบนี้นะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ แสดงว่า เอ่อ อะไรในสวิตช์กุญแจเนี่ยเสียนะครับ ในในสวิตช์กุญแจรุ่นนี้นะครับ จะมี Zener Diode นะครับ ควบคุมแรงดันอยู่หนึ่งตัวนะครับ จะจ่ายไฟออกเพียงแค่ อ่ะจะมองเห็นไหม นะครับ นี่นะครับ ใต้สวิตช์กุญแจมีอะไรอยู่หนึ่งตัวนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวแดงๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้ เอ่อ ในภาษาอิเล็กทรอนิกส์จะเรียกว่า Zener Diode นะครับ Zener Diode ทำหน้าที่นะครับ การกระแสไม่ให้เกินนะครับ ถ้ามันเสียนะครับ กระแสเกินนะฮะ หรือถ้ามันขาดไปก็กระแสไฟจะไม่มีนะครับ แต่นี้ แต่ตัวนี้นะครับจ่ายไฟไปที่ สิบเอ็ด โวลต์โดยตรงนะครับ คือแรงดันใกล้เคียงกับแบตเตอรี่นะฮะ นั่นแสดงว่า มันช็อตนะครับ มันไม่ได้ขาดแต่มันช็อตนะครับ คราวนี้เนี่ยผมจะต้องถอดไอ้ตัวนี้ออกมาเปลี่ยนด้านนอกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอหาวิธีถอดมันก่อนมาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายต่อนะฮะ